สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวนะคะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วย มาเริ่มกันเลยนะคะ คำทำนายของชาวกุมภ์ในเดือนกันยายน เปิดศักราชใหม่ เปิดฟ้าโบยบิน มั่นคงประสบความสำเร็จการงาน ราศีกุมภ์เป็นราศีแม่พระ ราศีที่มีแต่ให้ เปิดศักราชใหม่แล้วจะดีขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เจอปัญหามาเยอะ เจอแต่พวกปิ้นป้อนหลอกลวง แรกๆก็ดีแต่หลังก็ดีแตกนะคะ ผ่านมาสักพัก ความดีก็ออกมาให้ ความไม่ดีก็ออกมาให้เห็นหมด ถ้าดีทีเหลวไปเลยนะคะ มีปัญหามากกับคำพูด เอกสารสัญญา รับฟังแล้ว รับปากแล้วก็ไม่ทำ กัดฟันสู้นะคะ อดทนแล้วทนอีก เบี้ยวค่าแรง อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ ทุกครั้งจะตั้งหลักตั้งฐานไม่ได้เสียที ไปไม่ถึงสักที ล้มเหลวไม่เป็นท่า ผ่านมาชีวิตเหมือนโดนทำร้ายเลยนะคะ แยกย่อยออกไปอีกค่ะ วันที่หนึ่งถึงสิบกันยายน ความวุ่นวายลากมาถึงช่วงนี้ ไม่ควรจะขยับเขยื้อนอะไรมากนักนะคะ ปัญหาต่างๆก็ยังคงรุมเร้าอยู่ ความคิดแบบเก้ๆกังๆ จับทิศคำทางยังไม่เจอนะคะ สถานการณ์ยังคงกลับไปกลับมาตลอด ใครที่ทำงานอยู่แล้วจะมีเรื่องเบื่อๆเซ็งๆอยู่ในนั้น ปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้น เรื่องงานเรื่องรายได้ผลประโยชน์ก็ตาม หรือแม้กระทั่งปัญหาบุคคลเพื่อนร่วมงานก็เช่นกัน ใครที่มองหางานอยู่ก็ขอให้ผ่านช่วงวันที่สิบไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ปัญหาเยอะไปหมดจิตใจก็ว้าวุ่น หลายท่านเบื่อหน่ายปัญหาเก่าๆจนถึงกับขนาดปลงชีวิตได้เลยนะคะ วันที่สิบถึงสิบเก้ากันยายน พอผ่านมาช่วงนี้แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ จากคนที่เล่นๆทีเล่นทีจริง ปาร์ตี้ ขี้เล่นตะมุตะมิ จะพลิกกลับมาเป็นคนจริงจังกับชีวิต อย่างเห็นได้อัศจรรย์ใจเลยนะคะ ที่เปลี่ยนไปเพราะที่ผ่านมาได้บทเรียนชีวิตมาเยอะ เล่นเองเจ็บเอง เข้าใจสัจธรรมชีวิตมากขึ้น ลำบากมาเยอะ เวลาลำบากไม่มีคนช่วย จนทำให้แข็งแกร่งมากขึ้น ใจดีมาตลอด โดนมาไม่ใช่น้อยก็ผ่านมาได้นะคะ ตอนนี้รอบๆตัวขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะชาวกุมภ์ ขยับดีขึ้นเรื่อยๆ ปรับตัวค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นไปเป็นลำดับ จะส่งผลเด่นปี หกสี่ เลยนะคะ มีความโชคดี มีความร่วมมือหรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ให้คำแนะนำ คำปรึกษาชี้แนะ แนะนำทางออกในการแก้ไขปัญหา หรือผลักดันเป็นธุระจัดการปัญหาต่างๆให้เป็นอย่างดี คนในครอบครัวคู่ครองเขาเหล่านั้นผลักดันและช่วยเหลือ ให้คุณตั้งหลักปักฐานได้เป็นอย่างมั่นคงนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายน การงานเริ่มมั่นคงขึ้น ไม่ขาดตอนสม่ำเสมอขึ้นแล้ว ไม่ขาดช่วงเหมือนที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เริ่มเป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้แล้ว งานที่เราพลาดท่าเสียทีจะมีโอกาสพลิกผันกลับมาแบบฟุกๆนะคะ กลับมาอีกครั้งลงมือทำเลยรอบนี้สำเร็จแน่นอนค่ะ งานจ็อบ งานเสริม งานที่ทำหน้าหน้าเป็นช่วงๆ งานเยอะขึ้นมา งานจะเปิดกว้างมากขึ้น ถือว่าดีสุดๆในช่วงของเดือนนี้นะคะ ใครที่หางานอยู่ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้งานหรือได้รับการติดต่อกลับมาแล้วงานมาช้าหน่อยนะคะ มาช่วงปลายเดือน มีคนคอยช่วยเหลือชักจูงหรือแนะนำมาให้ เขาจะดูเผด็จการไปบ้าง ชาวกุมก็ต้องอดทนหนักแน่นต่อสู้ไปให้ก่อนนะคะ ให้มองอนาคตกว้างๆไว้อดทนทำงานไปก่อน เรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องห้องหอ จะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงโยกย้าย หรือมีการซื้อใหม่ ย้ายแล้วดีนะคะ ทำเลยค่ะ การเงินวันที่หนึ่งถึงสิบกันยายน รายจ่ายยังคุมไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามหารายได้จากหลากหลายช่องทางมาก็ตามนะคะ รายรับนั้นยังคงไม่ดีไม่พอกับรายจ่าย พอเข้ามาวันถึงถึงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายน ช่วงนี้จะมีรายจ่ายเข้ามาเสริมแล้วนะคะ พอที่จะจัดสรรปันส่วนพอกับค่าใช้จ่ายแล้วนะ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน จะเริ่มมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาในกระเป๋าอีก ตังในกระเป๋าก็จะเหลือเก็บแล้วนะคะ ช่วงนี้เงินของชาวกลุ่มจะอู้ฟู่ขึ้น จะจับจะจ่ายใช้สอยก็คล่องมือ หลังจากนี้ช่วง ช่วงฟ้าเปิดแล้วนะคะ จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การหาเงินหาเงินหาทองจะหาได้อย่างไม่ยากเย็นแล้วนะคะ คือเป็นช่วงหาเงินง่ายแบบสุดๆเลยนะคะ การเงินในเดือนนี้ช่วงแรกๆรายจ่ายเยอะไปหมด แต่หายห่วงได้ เงินไม่ขาดมือหรอกค่ะมีคนคอยช่วยเหลือดีอยู่ คู่ครองคนรักญาติมิตรเพื่อนฝูง โอ้ยเยอะไปหมดค่ะ ลุมช่วยเหลืออยู่เสมอๆนะคะ ความรัก คนมีคู่มีแฟนแล้ว ความรักของคุณมีคู่อาจจะผ่านสมรภูมิรบกันมาอย่างดูเดือดเผ็ดมันเลยนะคะ อุณหภูมิการเมืองในครอบครัวจะลดน้อยลงไป หรือคุณจะถอยออกมาเอง หันหันหน้าเข้าสู่ธรรมะ ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นผลดีต่อคุณมากเลยนะคะความเผด็จการของเขาเยอะไปบ้าง แต่เขาก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดีอยู่นะคะ ความรักก็มีเหตุมีผลขึ้นมามาก มองไปในอนาคตร่วมกัน ไม่เป็นเด็กไม่ง้องแงงแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ชาวกุม คนโสด คนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงไม่ตกเลยนะคะ เพศ ต่างเพศรุมล้อม แต่ก่อนอาจจะแค่คุยคุยเล่นๆหลายๆคน ช่วงปักหลังไปแล้วจะมี double one แล้วนะคะ เกิดขึ้นแล้วมีโอกาสสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วมาก นำไปสู่การแต่งงานแต่งการช่วงกลางปี หกสี่ เรียกว่าความรักแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะ สุขภาพ สุขภาพก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมาก เป็นหวัดเป็นไข้กินยาก็หาย ก็จะมีเรื่องของความเครียดวิตกกังวลเรื่องงานบ้าง พักผ่อนเยอะๆก็หายนะคะ ปวดปวดหัวกับเรื่องคู่ครอง ระวังเส้นเลือดในสมองจะแตกเอาได้นะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไร อย่าประมาทให้ระมัดระวังด้วยนะคะ สรุปประเด็น เดือนกันยานี้ ผีเสื้อเพิ่งออกจากฝักกำลังขยายปีก รับแสงแดดเตรียมโบยบิน ตุลานี้จะได้บินเต็มที่แล้วนะคะ กันยาต้องตักตั้งหลักปักฐานวางแผนใหม่แล้ว จะไม่มีการล้มอีก เพราะปีกได้งอกและแข็งแรงแล้ว บินไปสู่ความสำเร็จที่เราปรารถนาไว้นะคะ ชาวกุมต้องสู้และอดทนเพื่ออนาคตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวกุมที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมา เพื่อเตือนและให้ระมัดระวังกันไว้ แล้วก็วางแผนกันไว้ล่วงหน้าด้วย ขอให้ผู้ฟังมีความสุข สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงฤดูฝน ฝนตกก็พกร่มไปด้วย แล้วก็ดูแลสุขภาพให้มากๆนะคะ เป็นหวัดเป็นไข้ ช่วงนี้ก็มีช่วงโควิดรอบสองด้วย ต้องปิดแมสล้างมือเวลารับประทานอาหารด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ